สี่
ตัวที่2นะครับ FS 100C ครับผม มาดูสเปคกันครับ body ทรงคอนเสิร์ตคอเว้านะครับ นี่ครับ ทรงตรงนี้กับข้างหลังจะเล็กกว่าทรง dreadnought นะครับทรงคอนเสิร์ตดูดีครับไม่เหมือนกัน ไซส์ขนาด 40 นิ้วครับผม หรือ3/4ครับ3/4แค่40 นิ้วนะครับ ความยาวของสายอยู่ที่ 25 นิ้วนะครับ ความยาวของสาย nut และ saddle ทำจากวัสดุชูเลียเหมือนกันครับ ชูเลียเหมือนกัน fingerboard และ bridge เป็น rosewood เหมือนเดิมครับ fingerboard และ bridge rosewood เหมือนเดิม ไม้หน้าเป็น spruce ครับผม เป็นอ เฮ้ยอ laminate spruce ครับ ไม้ข้างหลังเป็น meranti ครับ ข้างและหลัง meranti ข้างกับหลัง ไม้เดียวกัน ลูกบิดชุบโครเมียมนะครับผมขอบ binding สีดำครับ pickguard ดำ เคลือบคอแบบด้านนะครับ body แบบเงาครับ
ไม่ body ด้านนะเนี่ยดูดีๆ
หน้าเงาข้างด้าน
ข้างกับหลังด้าน
หน้าเงา หน้าเงาข้างด้าน
หน้าเคลือบเงานะครับ ข้างกับหลังเคลือบด้านนะครับผม จะทำให้เป็นรอยง่ายกว่า F310 นะครับ ตรงนี้ข้างกับหลัง หมุดกีตาร์นะพลาสติกสีดำครับผม inlay ก็ลายเปลือกหอยเหมือนเดิมครับ inlay fret 20 fret นะครับทำจากนิกเกิล
ไอ้
ข้อดีของ FS 100C นะครับ เป็นกีตาร์ราคาเบาๆสำหรับผู้เริ่มต้นที่ชอบทรงขนาดเล็กนะครับทำให้เล่นง่ายครับผม หรือคนตัวเล็กเนี่ยก็ทำให้เล่นสะดวกมากขึ้นครับผม จุดเด่นก็คือ เวลาเล่น fret ลึกๆ fret ในเนี่ยจะเล่นได้ง่ายกว่าครับผมเพราะมันเป็น cutaway นะครับ นี่คือข้อดีครับ ส่วนข้อเสียนะครับเนื่องจากเป็นกีตาร์ไซส์เล็กนะครับ และเสียเนื้อไม้บางตัวบางอย่างที่บางชิ้นไปนะครับ จะทำให้เสียง drop ลงนิดหน่อยครับผม ตรงนี้ ที่เหมือนทรงเต็ม เสียงจะ drop ลงนิดหน่อยครับ เหมาะกับการเล่นนะครับ fingerstyle ครับหรือเล่นได้หลากหลายสไตล์นะครับ แต่หลักๆก็ fingerstyle ผมสายเกานะครับ เสียงจะใสมากครับ ประมาณนี้ครับ FS 100C ตัวที่3นะครับก่อนนะครับ
เสียงมันจะ
เสียงบางเลยครับ
บางมาก
บางมากเลย
เทียบกับ F3
อันนี้เอาเป็นวิเอาเนาะก็เป็น15วิ
เก่าครับผม